ผมป๊อปนะครับ พชร ตันตราภรณ์พงษ์นะครับ ปัจจุบันเป็น Effect Supervisor นะครับ ผมทำงานในสายงานนี้มาประมาณ 8 ปีแล้วนะครับ ผลงานที่เคยทำมาก็จะมีเช่นขุนแผนฟ้าฟื้นนะครับ ย้อนกลับไปก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องนาคีนะครับ จริงๆแล้วพื้นฐานอาชีพของคนที่จะทำเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับ จะต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับ แล้วก็สนใจไปทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Anatomy นะครับ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับเครื่องบินระเบิดนะครับ น้ำท่วมนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆ แค่แบบว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันไหลลงไปบนขนมเค้กเนี่ยมันจะต้องหน้าตาเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Effect Artist ที่ดีจะต้องสังเกตได้นะครับ ผมรู้จัก Houdini เนี่ยเมื่อ 9 ปี 10 ปีที่แล้ว มีคุณครูท่านหนึ่งนะครับที่แนะนำให้ผมรู้จักกับโปรแกรมประหลาดๆโปรแกรมเนี้ยเป็นโปรแกรมที่หน้าตาไม่เหมือนใครเลยนะครับ แล้วก็ทำงานเป็น node นะครับ มีการโยงเส้นไปมา แล้วอยู่ดีๆเอฟเฟกต์มันก็ออกมา ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโปรแกรมเนี้ยมันน่าสนใจมาก ทางอุตสาหกรรมเกมเนี่ยก็เริ่มขยับมาทาง Houdini มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว Houdini เนี่ยมันมีข้อดีจุดแข็งที่สุดของมันเลยนะครับ ก็คือเป็น node base นะครับ หมายความว่ามันจะสามารถแก้ไขได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องเริ่มใหม่ ใน ClassBoxx เนี่ยผมก็อยากที่จะพาทุกๆคนนะครับไปรู้จักกับ Houdini ตั้งแต่ basic ขึ้นมานะครับ ด้วยความที่ผมเรียน Houdini ด้วยตัวเองนะครับ ผมก็จะรู้ว่าส่วนไหนที่นักเรียนไทยนะครับจะไม่เข้าใจ หรือว่าส่วนไหนที่เราควรจะเสริม หรือว่าส่วนไหนที่จะทำให้เราเข้าใจตัว Houdini ได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็จะเริ่มขึ้นมาจากตัว interface นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาจนถึงสุดท้ายปลายทางที่เราก็จะเริ่มทำเอฟเฟกต์กันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาค้นพบโลก Houdini ไปพร้อมกับเราได้ที่ ClassBoxx ครับ